ความลับความรักคือความโลภและความอยาก เย่นะครับคุณมะเหมียวเข้าใจยัง ความรักคือความโลภและความอยากถ้าคุณตอบความโลภเขาได้ คุณตอบผลประโยชน์ความอยากเขาได้เขารักคุณ จบ ปิดปิดไลฟ์ <laughs> ไลฟ์มายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วครับคุณมะเหมียวนะ นะครับ คุยเรื่องสารเคมีในสมอง อืม เข้าใจยัง <laughs> แค่นั้นเลย ไม่ต้องไม่มีบุพเพ บุพเพสันนิวาสทำให้คุณเจอกันใช่แต่ไม่ได้ทำให้คุณอยู่กันได้ คุณไม่ได้เถียงว่าบุพเพไม่มี ทำบุญในชาติใกล้ๆกัน ส่งผลอาจเจอกันอาจจะปิ๊งกันเคยอธิษฐาน ปิ๊งกันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามึงจะอยู่กันได้คบกันสามวันตีกันหัวแตกก็มี <laughs> อยู่ที่บริหาร